สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝ้ายอีกตามเคยนะคะ วันนี้ฝ้ายจะมานำเสนอเมนู ยำปลาทู ในแบบของฝ้ายนะคะ ฝ้ายเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่ช่อง FMRI แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นฝ้ายสะใภ้ไทยในเยอรมนี มาเริ่มทำเลยค่ะยำปลากระป๋องหิวแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ปลากระป๋อง ปลาทู ปลาทูน่า ปลาทูน่า ปลาทูน่านะ แกะ น้ำเขาอยู่ในนี้ฝ้ายจะไม่ทิ้งนะ ฝ้ายเอามาด้วย ในสไตล์ของฝ้ายนะ สไตล์ใครสไตล์มัน นะ สไตล์ใครสไตล์มัน สไตล์ฉันช่างมัน โอ้ยปลาทูนี่ ปลาทูน่านี่หอมหอม เสร็จแล้วตามด้วย หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นะ ใส่ไปเลยหมดหัวเพราะว่าฝ้ายก็ชอบกิน หัวหอมเหมือนกันนะ ผ่าไปเลยผ่ายังไงก็ได้นะจะผ่า 4ผ่า8ผ่า5ผ่า6ตามใจ ชอบเป็นแบบไหนยังไง หั่น ชอบเรื่องทุกที ฝ้ายชอบกินนะฝ้ายก็เลยคิดว่ามาทำช่องแบบว่าทำไปกินไปคุยไปอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าทำช่อง สนุกเฮฮาปาร์ตี้คงจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะแต่คงจะไม่บ่อยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขานะหั่นแบบนี้เลย แบบนี้เสร็จ หั่นครึ่งเรียบร้อย ตามด้วยมะนาวนะ ใครชอบเปรี้ยวนะใส่ไปเลยทั้งลูก แต่ว่า นะครึ่งก่อน ครึ่ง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 นะครึ่งก่อนนะ คลึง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  เรียบร้อยนะ หั่น ฝ้ายคิดว่าฝ้ายคงจะใช้แค่ประมาณครึ่งเดียวนะ น้ำแตก โอ้ย พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยน้ำแตกที น้ำลายไหล เรียบร้อยนะ ครึ่งเดียว ตามด้วย นี่น้ำปลานะแต่โอ๊ยจะหมดแล้ว น้ำปลาใส่ไปนะใส่ไปเลยชอบเค็มกินเค็มชอบเค็มใส่เค็ม เสร็จแล้วทีเด็ด นี่เลยพริกสด ใส่ไปเลยนะแต่ว่าก่อนใส่นี่ต้องหั่นก่อนนะ โอ้นี่มันอ่อน อ่อนไม่เอาชอบแข็งแข็ง หั่น หั่นหั่นหั่น หั่นหั่นหั่น ใส่ไปนะถ้าชอบเผ็ดใส่เผ็ด Wenn du scharf möchtest essen, dann muss viel Chili drin. Schmeckt Mund, aber Popo tut weh นะ เป็นมดครู ใส่ไปเลยนะ พริกสด ใส่ไป ขออีกสัก2 เม็ด 2 เม็ดนะ เรียบร้อย ยังไม่จบแค่นี้นะตามด้วย ตามด้วย นี่ของโปรดนะ พริกป่น ตามด้วยพริกป่นนะเทลงไปเลยนะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาจะลุกไปไหนล่ะเสร็จแล้วก็คนไง เสร็จแล้วก็คน จะลุกไปเอาหอมไอ้ผักชีแป๊บเดียว ผักชีก็ปลูกเองนะจ๊ะ หั่นแช่ ใส่ไปเลยจ้า เขาเรียกต้นหอมผักชี ใส่ไปเลย นี่ เสร็จ สไตล์ฝ้ายนะจ๊ะ ไม่ดราม่านะจ๊ะ คนให้เข้ากัน โอ้ยหอม หอมมากเลย โอ้ยน้ำลายแตกซ่าน <coughs> เสร็จแล้วก็จะไปตักข้าวมากินนะ หอมจริงเลยอะ ใช้ได้ เหมือนเดิม รสชาติ อร่อย เผ็ด อู้ เผ็ดตาแตก ให้ชิมก่อน อ๋อ อุบะ อุบะ อร่อย เอาไปตักข้าวนะ ข้าวตักมาแล้ว ลงไป เก็บก่อน นี่นะคะ ยำปลาทูในสไตล์ของฝ้ายนะวันนี้ แซ่บ มาค่ะ มากินด้วยกัน วันนี้เสนอเมนู ยำปลาทูน่าสไตล์ฝ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ไก่อบ ชิ้นโตๆ ตามด้วยเมนูผักต้มนะคะ มาค่ะ มากินกันเลย เอา ช้อนยังไม่มีเลย กินค่ะ มาเด้อ โอ้ยกำลังร้อนๆเลย ผัก มองไม่เห็นอาหารที่จะกินเลยอะ ทำไมอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีคนถือกล้องให้ มาค่ะ ยำปลาทู ของเพื่อนๆนะคะคำแรก อร่อย ไก่เยอรมนี แต่ปรุงรสด้วย เครื่องปรุงบ้านเรา ไก่อบ อะไรอะเรียกอะไรอย่าลืมอย่ากู ไก่อบซีอิ๊วดำ เพื่อนๆลองมาทำดูนะ ไก่อบซีอิ๊วดำ เดี๋ยวคลิปหน้าฝ้ายอาจจะทำไก่อบซีอิ๊วดำให้ดูนะ รสชาติอร่อยนะคะ อร่อย ขออภัยนะถ้ากินเสียงดังหรือว่ากินไม่หุบปากเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ชอบกินหุบปาก มันไม่ได้ลม ขอพักอีกสักคำ ขอพักอีกสักคำ คำใหญ่ๆ เน้นๆ เดี๋ยวจะชิมเผื่อเพื่อนๆนะ หอมมากเลยนะยำปลาทูน่าเนี่ยนะ สไตล์ฝ้ายนะ ลองไปทำดูได้นะ ทำง่าย อร่อยชัวร์ คำโตๆเน้นๆ ตูดไก่ของโปรด ตูดไก่อร่อย Popo Hähnchen schmeckt sehr lecker. <clears throat> Schmeckt am besser wie Fleisch von Hähnchen นะ Popo Hähnchen Ich esse gerne. ฉันกินตูดไก่ ฉันชอบกินตูดไก่ มา อีกสักคำ ตอนนี้คำโตๆจัดไปนะ พริกเพิก อร่อย ไก่หน่อย มาค่ะไก่ ไก่โตๆกินน่อง หอม หอมซีอิ๊วดำมากเลยนะคะซีอิ๊วดำหวาน ชอบ ของโปรดลูกๆเลย ตามด้วยผัก จัดไปอีกสักคำ อร่อย ผักนี่กรอบดีจังอ่ะ บ้านใครอยู่ใกล้ก็แวะมาชิมได้นะจ๊ะ กำลังกิน นี่เน้นๆ พริกเน้นๆ ทั้งมือทั้งช้อน ผักหน่อย <coughs> เผ็ดจูดเผ็ดจัด ซูซีซูซาดจัง อีกสักคำ กินไก่มันกินได้อย่างนี้นะ ถึงจะแซ่บ นุ่มนวลถึงใจ โอ้ยเหมือนฝนจะตก โอ้ยเหมือนฝนจะตก อีกสักคำนะเพื่อนๆนะ ผักกรอบอีกจัง คำนี้มันเน้นๆ ปลาทูน่ายำ พริกสดพริกป่น มา ไป ลุย ดี คำไหนก็ดี กินคำไหนก็อร่อย ไก่ อร่อย อร่อย มาอีกคำหนึ่งเพื่อนๆ คำนี้จัดไปของเพื่อนๆ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ มา เคี้ยวโดนพริกสด ปุ๊ปะ ปุ๊ปะ เต็มปาก ว้า เผ็ด แต่อร่อย ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ไปก่อนนะคะ กับยำปลาทูน่านะ เมนูวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ